หนังเล่คลิปประจำนักงานโรโตมันก็ใจง่ายเจอ ยานวินกำที่มันโอ้เดกอน อันตามันโอ้ตอนที่จ้างเจ็ดแล้วโมนี่อยู่เลวก็ได้ว่างๆไปกัน โอ้ยอยู่ควักบัวเลยเป่งงันละวันหนึ่งเต่าด้อยหรอ เก้าอี้ได้เป็นแสนหรอปลุมมาได้เป็นแสนหรอ มันมีหลงนั่งกันแล้ว โอ้ ไอ้โอ้เงินโอ้ประมาณว่าบกตู้ตะลุงแตกเลือดกันปานนี้รัฐบาลกับปรามีขึ้นปัตรีประชาชน โอ้มันแหวเด็กนักเรียนไม่ดีว่า เออ โม่ตู้ตะลุงกันเล่นอย่านุกจังประเทศไทยนี้ไม่ใจยังแต่รอต่อเจ้าเดียวหัวยังลุย ก็เคยมีประสบการณ์อยู่ ว่าแต่เล็กซื้อกล้องโรงเรียนก็ต้องซื้อตำเบียนก็ ออกมาซื้อข้างนอกระบุห้าสิบบาทจะซื้อราคาราชการ อย่างต่ำร้อยห้าสิบ แต่เตยเตยแล้วยังอยู่ปันนี้หล่ะกูเลนักหน้า ขนาดหน่วยงานองค์กรที่ตรวจสอบเปือนตัวประเทศไทยนู้ ที่ตรวจสอบเองก็ตรวจสอบไม่ได้ ยบ มือเจ้าหาก็ปลอมอ๋อนกนะ เจ้ยพวกนี้มันไม่ ดับดับดับกุบดับเกียงดับตะเนียงเกียงกุบบุบหนาววับไปมั่งวะ แต่ไม่ปลื้มผมแก่ตัวตึงก็ อายุพอปนกันเรียนราชการบอกนี่ไม่ไปไหนอาย อามาปลึก อามาปาด นอนเจกี้เจเหี่ยวอยู่ด้วยอายุยืน เป็ดเก่าทิพย์นู่นเลย จำปากผมไปทำไมปากก็ตา ไอ้โม่เด็กขึ้นปาที่แผ่นดินเนี่ยโม่กินเดินแผ่นดิน ปลายชีวิตสุดท้ายไอ้เต็นไปเล่สถิติได้เลยว่าก้าวที่ว่าเปิดริน ไอ้โม่ที่โกงกินเดินแผ่นดินเพราะมันเป็นเงินนำปักนำแรงของคนต่างประเทศ บางคนเขาอีเด็กแต่ละวันมาไม่แตกเหลือแต่ละวันมาไม่ ซื้อยาที่ควันรักโลดก็ต้อง จ่ายกา ปาที่เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว มันไปจากพวกปันนี้ถึงไปให้พวกบาทหลวงนี่ตาลุงกัน แต่ นายกก็ไม่เกี่ยวไปก็กลัว พวกพี่นี่ลงนายกมันก็รับจันเอาตาตองแดงไปใกล้เสีย อืมนักหน้าประเทศไทยเจอ เฮ้ยอยาก แต่ไม่ต้องห่วง บรรปลายชีวิตพวกบาทหลวงนี่เจกี้เจเหี่ยวไป ไม่ไปไหนหาย เจือตัง อย่างต่ำเลยอยู่เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าเนี่ยแต่ว่าพอเหลือมุกทิพนี่ก็เหลือออดเอดแล้ว เออเหลือออดเอดแล้ว พอหกสิบสักหกสิบสองอะไรแบบ หกสิบสองหกสิบสามเนี่ย เล่แต่นอนเจขี้เจเหี่ยวไม่เอามาปลึกกำมาปาดไม่ได้อย่างนึงเลย ได้นอนเตียงแบบปรับได้อัตโนมัติ จ้าตู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แต่ลองเลยที่จัดการพวกบาทหลวงนี่เลยที่ กฎหมายมันจัดการไม่ได้มันจ้ามันเจ้ ผึ่งเตือนแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะเออแต่ไม่รู้กว้างกันแล้ว เออคนดีๆไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วก็ได้ทำบุญทำไรไปให้แต่หรอก แต่มันมั่งกันสักทีเด้อ นะ